บทนี้นะครับก็เป็นบทที่ชื่อว่าการแจกแจงความถี่นะครับ ซึ่งเป็นบทที่สองของวิชาสถิตินะครับของระดับมัธยมปลาย ในบทนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับการเริ่มสรุปข้อมูลให้มันดูง่ายขึ้นในรูปแบบต่างๆนะครับ บทที่แล้วเราเรียนไปแล้วเรื่องของการระบบระเบียบวิธีทางสถิติในการเก็บ ข้อมูลประมวลผลข้อมูลเบื้องต้น แล้วก็สิ่งต่างๆที่เราสามารถจะทำได้กับข้อมูล ซึ่งสิ่งหนึ่งก็คือการสรุปนะครับ ข้อมูลที่เราเก็บมาเนี่ยมันอาจจะมีตัวเลขปริมาณมากนะครับ มีข้อมูลเยอะแยะไปหมดเลยหลายแบบ เราจะทำยังไงให้เราสามารถสื่อสารกับคนอื่นนะครับ ถึงข้อมูลนั้นโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องมานั่งเขียนตัวเลขทีละพันตัวหมื่นตัวนะครับทำยังไง เพราะฉะนั้นบทนี้เนี่ยก็จะเป็น ก้าวแรกนะครับของการสรุปให้ข้อมูลมันเข้าใจง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน การแจกแจงความถี่เนี่ยมันทำได้หลายวิธี วิธีที่นักเรียนจะเห็นบ่อยที่สุดนะครับในชีวิตประจำวันในข้อสอบนะครับนักในห้องเรียนเนี่ยก็คือการใช้ สร้างสิ่งที่เรียกว่าตารางนะครับแจกแจงความถี่ ตารางแจกแจงความถี่คืออะไร ตารางแจกความถี่ก็คือเป็นการสรุปย่อข้อมูลมา จากที่เป็นเอ่อเป็นข้อมูลดิบที่เป็นชิ้นๆเนี่ยให้มาอยู่ในรูปของตาราง โดยตารางนี้จะบอกว่ามีข้อมูลที่อยู่ในช่วงต่างๆเนี่ย ช่วงละกี่ข้อมูลนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลย ตัวอย่างนี้นะครับบอกว่าคุณครูของโนบิตะเนี่ย จัดการสอบแล้วก็ได้ผลสอบของนักเรียนออกมา แล้วแสดงคะแนนสอบของนักเรียนทั้งหมด ยี่สิบ คนในห้องนี้นะครับ นักเรียน ยี่สิบ คน โดยมีคะแนนเต็มครั้งนี้เนี่ยห้าสิบ คะแนน นะครับ คะแนนที่ได้มาเนี่ยก็เป็นอย่างนี้นะครับ คนหนึ่งได้ ห้า คะแนน เจ็ด คะแนน แปด คะแนน สิบ คะแนน ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงคะแนนสูงสุด สี่สิบหก คะแนน นะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยมีเลขทั้งหมด มีเลขทั้งหมดนะครับ ยี่สิบ ตัว ยี่สิบ จำนวน นะครับ ซึ่งมันอาจจะดูยากนิดนึง มันต้องมานั่งเขียนเลขเยอะแยะนะครับ วิธีหนึ่งก็คือเราจะเอาข้อมูลเดียวกันนี้แหละ มาใส่ในตารางนี้นะครับ ซึ่งเป็นตารางแจกแจงความถี่ เรามาดูว่าตารางนี้มันหมายความว่ายังไง และมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ ตารางนี้แบ่งเป็นชั้นๆนะครับ แต่ละชั้นเนี่ยเราจะเรียกตามภาษาสถิติว่า อันตรภาค ชั้นนะครับ แต่ถ้าเรียกสั้นๆก็เรียกว่าชั้นเฉยๆก็ได้นะครับ ชั้นในตารางนะครับ อันนี้ก็เป็นคำศัพท์ที่นักเรียนต้องทราบนะครับ เวลาไปข้อสอบ ข้อสอบจะพูดเหมือนกันว่าอันตรภาคชั้น อันตรภาคชั้นนะครับ นี่คือหนึ่งชั้นนะครับ ในนี้ก็จะบอกได้ว่า ตารางแจกแจงความถี่ ตารางนี้เนี่ยมีทั้งหมด ห้า อันตรภาคชั้นนะครับ โดยในชั้นแรกเนี่ยบอกว่า ชั้นแรกเนี่ยเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนที่ได้คะแนนตั้งแต่หนึ่งคะแนนถึงสิบคะแนน นะครับมันมีช่วงของมันอยู่เนี่ยหนึ่งถึงสิบนะครับเราก็ดูว่า ในข้อมูลของคุณครูเนี่ยมีนักเรียนที่ได้คะแนนตั้งแต่หนึ่งคะแนนถึงสิบคะแนนอยู่กี่คนนะครับเนื่องจากข้อมูลอันนี้เนี่ยมันเรียงจากน้อยไปหามากอยู่แล้วเราก็เห็นได้ว่า มีสี่คนถูกไหมที่ได้คะแนน ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบเพราะฉะนั้นเราก็จะบอกว่าความถี่ นะครับความถี่ก็คือจำนวน ข้อมูลที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นนั่นเองนะครับความถี่ก็คือจำนวนข้อมูลก็จะบอกว่าชั้นนี้เนี่ยอันตรภาคชั้นนี้เนี่ยตั้งแต่คะแนนหนึ่งถึงสิบเนี่ยมีจำนวนข้อมูลอยู่สี่นะครับก็คือสี่มีสี่คนมีสี่ตัวเลขที่อยู่ในช่วงนั้นนั่นเอง สำหรับชั้นต่อๆมาก็ทำเหมือนเหมือนกันครับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบก็มีทั้งหมดห้าตัวนี้ถูกไหมครับ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกนะครับ ต่อมาสามสิบถึงสี่สิบ มีสามตัวนะครับและสุดท้ายเหลืออีกสองตัวนะครับก็คือสี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ เราจะเห็นได้ว่า ตารางนี้เนี่ยมันกระชับขึ้นนะครับมันกระชับขึ้นนักเรียนลองนึกดูในกรณีที่ สมมุติว่ามีนักเรียนทั้งชั้นม หก หกร้อยคนหรือ หนึ่งพัน คนนะครับตัวเลขเนี่ยมันจะยิ่งเยอะกว่านี้อีกแต่ถ้าเกิดว่าเราทำสามารถทำสรุปออกมาเป็นตารางอย่างนี้ได้เนี่ยตารางมันก็มีขนาดใหญ่เท่านี้เอง นะครับเพียงแต่ว่าตัวเลขความถี่ที่เราใส่ลงไปสำหรับกรณีที่เรานักเรียนคะแนนของนักเรียนทั้งระดับชั้นมาใส่เนี่ยมามามาสรุปเนี่ยตัวเลขมันก็จะมีค่าต่างกันไปอาจจะไปมีตัวเลขที่เยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าเราก็สามารถที่จะสื่อสารกับคนคร่าวๆได้เป็นการสรุปอย่างหนึ่งให้ดูว่าเฮ้ยถ้าเราเอาคะแนนของนักเรียนมาดูทั้งหมดแล้วเนี่ยนักเรียนเนี่ย ได้คะแนนประมาณเท่าไหร่กันบ้างอันนี้เราก็จะบอกได้อ๋อมีคนที่ เรียกว่าอาสอบได้คะแนนเนี่ย ไม่เกินสิบคะแนนสี่คนนะครับมีคนที่ได้คะแนนในช่วงที่เรียกว่าดีมากนะครับ สี่สิบถึงห้าสิบเนี่ยสองคนนะครับเราก็พอจะบอกได้แต่นักเรียนก็จะเห็นได้ว่า ตารางแจกแจงความถี่เนี่ยเราจะสูญเสีย ความละเอียดของข้อมูลไปนิดหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเราดูเฉพาะตารางนี้ตารางเดียวนะครับไม่ไม่ไปดูคะแนนดิบละ ถ้ามีคนเอาคะแนนจากตารางนี้มาให้เราดูเนี่ยจะเห็นได้ว่า เราจะรู้ว่ามีนักเรียนได้คะแนนหนึ่งถึงสิบเนี่ยอยู่สี่คนแต่เราไม่รู้ละ ว่านักเรียนสี่คนนั้นน่ะได้คะแนนเท่าไหร่กันแน่ในช่วงหนึ่งถึงสิบเราบอกได้ไหมว่าเขาได้คะแนนเอ่อห้า เจ็ด แปด สิบบอกไม่ได้นะครับเขาอาจจะได้คะแนนหนึ่งหมดเลยทั้งสี่คนก็ได้หรือได้คะแนนสิบหมดเลยทั้งสี่คนก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นความเป็นการสูญเสียความละเอียดของข้อมูลไปแต่ก็แลกมาด้วยความกระชับของข้อมูลนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของตารางแจกแจงความถี่ครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาลองดูส่วนประกอบของตารางแจกแจงความถี่ตารางนี้นะครับกันแบบละเอียดนิดนึงนะครับว่ามันมีอะไรบ้างแล้วมันมีคำศัพท์ที่เราใช้เรียกอะไรบ้างนะครับ ก่อนหน้านี้พี่ได้บอกไปแล้วว่าแต่ละชั้นนะครับของตารางแจกแจงความถี่เราเรียกว่าอะไรครับจำได้ไหม ตารางแจกแจงความถี่แต่ละชั้นเราเรียกมันว่าอันตรภาคชั้นนะครับ ปึ๊บ อันตรภาคนะครับ ชั้น คราวนี้นอกจากนั้นแล้วมันยังมีตัวเลขอื่นๆอีกมากมายนะครับซึ่งเราก็จะต้องเข้าใจคำศัพท์ที่เราเรียกใช้เรียกชื่อมันต่างๆเวลาข้อสอบออกมาพูดถึงตัวเลขต่างๆเหล่านี้เราจะได้รู้ว่าเขาพูดถึงส่วนไหนอยู่ของตารางนี้นะครับส่วนแรกเลยก็คือ ในแต่ละชั้นเนี่ยมันจะมีตัวเลขสองตัวคือ เลขตัวน้อยกับเลขตัวมาก ถูกไหมครับ เลขตัวน้อยเนี่ยเราเรียกมันว่าอ่ะเดี๋ยวเราใช้สี ให้ ดูง่ายๆนิดหนึ่งนะครับอ่ะเลขตัวน้อยเนี่ยทั้งหมดเลย นะครับ เราเรียกมันว่า ขีด จำกัดล่าง นะครับ ก็คือ เลขตัว น้อย ของแต่ละชั้นนั่นเอง นะครับตรงไปตรงมาเลย อ่ะมีขีดจำกัดล่างแล้วมันก็ต้องมีอะไรมีขีดจำกัดบนถูกไหมครับ ซึ่งก็คือ เลขตัวมาก ของแต่ละชั้นนะครับ ของแต่ละชั้นอ่ะอันนี้ก็เรารู้ตัวเลขสองตัวละคราวนี้นอกจาก ตัวเลขที่มันปรากฏอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยมันยังมีตัวเลขอีกตัวนึงอีกสองตัวนะครับคือตัวตัวข้างล่างกับข้างบนเนี่ยที่มันมีความสำคัญและนำมาใช้คำนวณในบทต่อๆไปที่นักเรียนจะเรียนนะครับ เราเรียกชื่อมันว่า ขอบล่างนะครับ ขอบล่างของแต่ละชั้นขอบล่างคืออะไรขอบล่างเนี่ยมันคือ ตัวเลขที่เรียกว่าน้อยที่สุดเป็นขอบเล็กที่สุดของแต่ละชั้นอ่านักเรียนถามว่ามันไม่ใช่ขีดจำกัดล่างหรอถูกไหมแต่ละชั้นเนี่ยเลขยี่สิบเอ็ดนี่คือน้อยสุดแล้วแต่เราลองดูให้ดีว่า ระหว่างชั้นที่สองนี่นะครับชั้นนี้กับชั้นนี้เนี่ย ชั้นที่สองชั้นที่สามจะเห็นได้ว่าชั้นที่สองเนี่ยตัวเลข ขีดจำกัดบนของมันคือยี่สิบ แล้วขีดจำกัดล่างของชั้นต่อมาคือยี่สิบเอ็ดถูกไหมแล้วตัวเลขที่มันอยู่ระหว่างยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดแล้วมันก็ยังมี มีตั้งแต่ ยี่สิบจุดหนึ่ง จุดสอง จุดสาม จุดสี่ จุดห้า ไปจนถึง ยี่สิบจุดเก้า ถูกไหมกว่าจะเป็น ยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นขอบล่างเนี่ย ทางสถิติเนี่ยเขาจะนิยามนะครับให้เป็น ขีด จำกัด ล่าง ของชั้น นั้นนะครับ บวก ขีดจำกัดบน ของชั้น ก่อนหน้า หารสองก็คือพูดง่ายๆคือถ้าเราอยากรู้ขอบล่างของชั้นนี้นะครับชั้นนี้ เราก็เอาเลข เยอะสุดของชั้นที่แล้ว มาบวกแล้วก็เฉลี่ยหาค่าเฉลี่ยนะครับกับเลขที่น้อยสุดของชั้นนี้เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างนะครับ ขอบล่างของชั้นนี้ ก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ บวก ยี่สิบเอ็ด ส่วนสองเท่ากับ ยี่สิบ จุดห้า นั่นเอง นะครับอันนี้ถือว่าเป็นขอบล่างของชั้นชั้นนี้ นะครับ เดี๋ยวลบทิ้งอันนี้นะครับ แน่นอนว่าขอบบนก็นิยามคล้ายๆกันนะครับ ขอบบน คือขอบเขตบนสุดนะครับมากสุดของแต่ละชั้นถ้าเกิดเกินไปอีกนิดเดียวเนี่ยจะกลายเป็นชั้นถัดไปละ นะครับก็คือ ขีด จำกัดบนนะครับ ของชั้น บวกด้วย ขีด จำกัดล่างนะครับ ของชั้น ถัดไปนะครับถัดไป ส่วนสองนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นอ่ะยกตัวอย่างอีกทีหนึ่งชั้นนี้ นะครับ ขีดจำกัดบนสามสิบ บวกขีดละขีดจำกัดล่างของชั้นถัดไปคือสามสิบเอ็ด ส่วนสอง นะครับ สามสิบจุดห้า นั่นเองนะครับก็คือขอบบนของชั้นชั้นนี้นะครับส่วนใหญ่แล้ว ขอบล่างกับขอบบนเนี่ยจะใช้เยอะมากนะครับขีดจำกัดล่างขีดจำกัดบนเนี่ยจริงๆแล้วจะใช้น้อยกว่านะครับในแบบฝึกหัดแล้วก็ข้อสอบนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเข้าใจและรู้วิธีการคำนวณนะครับขีดขอบล่างแล้วก็ขอบบนซึ่งส่วนใหญ่วิธีดูง่ายๆนะครับ เนื่องจากตารางส่วนใหญ่ที่โจทย์ให้มาเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นตารางที่เรียงต่อกันนะครับโดยที่เลขแต่ละตัวเนี่ยมันเพิ่มขึ้นจากจากขีดจำกัดบนไปเป็นขีดจำกัดล่างของข้อต่อไปเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหนึ่งนะครับจากสิบเป็นสิบเอ็ดเนาะเนี่ยจากสิบเป็นสิบเอ็ดจากยี่สิบเป็นยี่สิบเอ็ด สามสิบเป็นสามสิบเอ็ดอย่างเงี้ยเวลามันห่างกันหนึ่งเพราะฉะนั้นขอบล่างกับขอบบนเนี่ยก็จะหาง่ายก็คือแค่ลดลงไป ศูนย์จุดห้า หรือเพิ่มขึ้นไป ศูนย์จุดห้า นั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นชั้นนี้ นะครับ ใช้สีนี้ชั้นนี้ เวลาเราเห็นเลขสามสิบเอ็ดถึงสี่สิบเรารู้ทันทีเลยว่าขอบล่างคือ สามสิบจุดห้า ขอบบนคือ สี่สิบจุดห้า ก็คือขยายไปข้างละครึ่ง นะครับเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของขีดจำกัดบนล่างแล้วก็ขอบบนขอบล่างนะครับ เอาละครับรู้เรื่องขอบบนขอบล่างไปแล้วคราวนี้ต่อมายังมีอีกยังมีอีกนิดนึงนะครับแต่ไม่ยากเท่าไหร่ สิ่งต่อมาที่เราเรียนรู้ก็คือจุด กึ่งกลาง ชั้นนะครับ จุดกึ่งกลางชั้นของแต่ละอันตรภาคชั้นนะครับ จุดกึ่งกลางชั้นก็คือ ตำแหน่งตัวเลขนะครับ ตัวเลขนั่นแหละที่อยู่ตรงกลางของชั้นพอดีนะครับของแต่ละชั้น อันนี้ก็คิดตรงไปตรงมาเลย ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบตัวที่อยู่ตรงกลางมันคืออะไรนะครับ ปริมาณที่อยู่ตรงกลาง ถ้าเราลองคิดดีๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มันมีทั้งหมดเลขสิบตัวถูกไหมครับ ตัวที่อยู่ตรงกลางใช่ใช่เลขห้าไหมเอาสิบมาหารสอง เราลองดู เลขห้าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าลองดูสิมันมันไม่กลางซะทีเดียวนะ เพราะว่ามันมีเลขที่อยู่ทางซ้ายของมันสี่ตัว อยู่ทางขวาของมันเนี่ยมีตั้งห้าตัว แสดงว่ามันไม่ได้กลางซะทีเดียว เลขหกใช่กลางไหม ก็ไม่ใช่เหมือนกัน เพราะว่าเลขหกเนี่ยมีเลขที่อยู่ทางขวามันสี่ตัว มีเลขที่อยู่ทางซ้ายมันห้าตัวถูกไหมครับ มันไม่กลาง เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วจุดที่มันกลางจริงๆเนี่ย มันคือจุดที่อยู่ระหว่างเลขห้ากับเลขหก ตรงเส้นเส้นนี้เนี่ย ทางซ้ายก็มีห้าตัว ทางขวาก็มีห้าตัว นี่คือจุดที่มันกลางจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้น จุดกึ่งกลางชั้นของชั้นแรกเนี่ย ค่าของมันคือ ห้าจุดห้า ก็คือระหว่าง ห้า กับ หก นั่นเองนะครับ วิธีคิดง่ายๆเลยก็คือเอา ขีดจำกัดบนกับขีดจำกัดล่างมาเฉลี่ยมาบวกกันแล้วหารสองนะครับ เดี๋ยวพี่เขียนสั้นๆว่าขีดล่างแล้วกันนะ ขีดล่าง บวกขีดบน หารสองนะครับ ก็คือเฉลี่ยกันนั่นเอง เอา สิบ บวกหนึ่งได้ สิบเอ็ด หารสองได้ ห้าจุดห้า ก็เป็น จุดกึ่งกลางชั้นนะครับ ของชั้นแรกนี้นั่นเองนะครับ ไม่ยากเลยข้อนี้ <coughs> โอเค ต่อมาสิ่งที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่องของความถี่สะสม ความถี่สะสมคืออะไร นะครับ เดี๋ยวลบสิ่งที่ไม่จำเป็น ทิ้งก่อน นะครับ ความถี่สะสม อันนี้เดี๋ยวดูตัวอย่างจะง่ายเลย ความถี่สะสม ตอนนี้เราเราเห็นแล้วมันมีมันมี คอลัมน์นี้นะครับ ที่ชื่อว่าความถี่ ความถี่ก็คือจำนวนข้อมูลในแต่ละชั้นนะครับ ความถี่สะสม ของแต่ละชั้นเนี่ยก็คือจำนวนข้อมูลในชั้นนั้นบวกรวมกับจำนวนข้อมูลในชั้นที่ต่ำกว่ามัน ก็คือเริ่มต้นมาตั้งแต่หัวตารางเลยนะครับ ไล่ลงมา เราลองมาดูกัน สำหรับ แต่ละชั้นนะครับจะมีความถี่สะสมอยู่ ชั้นแรกสุดง่ายๆเลย ความถี่สะสมก็เท่ากับความถี่ของชั้นมัน เพราะว่าเริ่มต้น เพราะมันเป็นชั้นแรกสุด ถูกไหมครับ ถ้าเรานับตั้งแต่ต้นตารางมาจนถึงชั้นนี้ มันก็มีอยู่แค่ความถี่เท่ากับตัวที่มันมีอยู่ในชั้นนั้นนะครับ ต่อมา <coughs> ความถี่ในชั้น สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ย เอ้ย สิบเอ็ดถึงยี่สิบ เนี่ย ความถี่ของมันเองเนี่ยคือ ห้า แต่ชั้นก่อนหน้ามันมีอยู่แล้ว สี่ รวมกันตั้งแต่ต้นจนถึงชั้นนี้ก็ต้องได้ ห้า บวกสี่เท่ากับเก้า นะครับแค่นี้เองคือนับตั้งแต่ต้นจนถึงตัวมันเองนะครับชั้นต่อมามีเพิ่มอีกหก แต่เรารู้ว่าชั้นก่อนหน้ามันทั้งสองชั้นเนี่ยรวมกันแล้วได้เก้าถูกไหมครับเพราะฉะนั้นง่ายๆเลยความถี่สะสมก็คือตัวมันเองนะครับความถี่ของตัวมันเองบวกกับ ความถี่ทั้งหมดของชั้นก่อนหน้าทั้งหมดนะครับซึ่งถ้าเกิดเราคิดความถี่สะสมไล่ลงมาจากชั้นบนเนี่ยก็แค่เอาหกไปบวกกับความถี่สะสมของชั้นก่อนหน้ามันก็คือเก้านะครับ ก็จะได้สิบห้า ก็คือความถี่สะสมของชั้นที่สามนะครับไล่ลงมาเรื่อยๆอ่ะคิดเร็วเลยข้อนี้ความถี่สะสมก็คือเอาตัวมันเองบวกกับความถี่สะสมชั้นก่อนหน้ามันสิบห้าเท่ากับสิบแปด นะครับ ต่อไปสุดท้ายตัวมันเองบวกกับก่อนหน้ามันสิบแปดเท่ากับ ยี่สิบอย่าลืมอย่าเผลอ เอาแค่ความถี่ของตัวมันเองไปบวกความถี่ของชั้นก่อนหน้านั้นอันนั้นไม่ใช่นะครับเราต้องสะสมมาตั้งแต่เริ่มต้นชั้นบนสุดเลยไล่ลงมานะครับจนถึงชั้นก่อนหน้ามันแล้วก็บวกรวมด้วยตัวมันเองก็จะได้ยี่สิบ แน่นอนว่า ความถี่สะสมเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติอะไรหลายๆอย่างเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันแปลว่าอะไรบ้างนะครับ ถ้านักเรียน ดูความถี่สะสมของชั้นสุดท้ายของชั้นสุดท้ายมีใครรู้ไหมว่าความถี่สะสมของชั้นสุดท้ายของตารางแจกแจงความถี่เนี่ยมันคือเลขอะไร มันคือเลขอะไรนะครับ ความถี่สะสมเนี่ยก็คือนับตั้งแต่หัวตารางลงมาเรื่อยๆจนถึงชั้นนั้นเพราะฉะนั้นยี่สิบเนี่ยมันคือจำนวนข้อมูลทั้งหมด ในตารางนี้นั่นเองก็คือมีนักเรียนยี่สิบคนนะครับบวกรวมกันหมดแล้วมันก็ต้องได้ยี่สิบในชั้นสุดท้ายถูกไหมเพราะเราสะสมมาตั้งแต่ต้นจนจบนะได้ยี่สิบอันนี้ก็คือ จำนวน ข้อมูล ทั้งหมดนั่นเอง เนาะไม่ยากอะไร ถ้าเราไปเลือกความถี่สะสมของชั้นใดก็ตามมาสักตัวหนึ่งเลขสิบห้าอย่างเงี้ยสิบห้ามันแปลว่าอะไรสิบห้ามันแปลว่าจำนวนข้อมูลซึ่งในที่นี้ก็คือจำนวนนักเรียนนั่นเอง นะครับ จำนวน นักเรียน ที่ได้คะแนนตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิบเลยนั่นเองก็คือสะสมตั้งแต่ชั้นแรกชั้นที่สองแล้วก็ชั้นสุดท้ายเออไม่ใช่ไม่ใช่ชั้นสุดท้ายครับชั้นที่สามก็คือชั้นที่เรากำลังดูอยู่นะครับ จำนวนนักเรียนที่ได้คะแนนนะครับ ตั้งแต่หนึ่ง ถึงสามสิบนั่นเองก็คือรวมสามชั้น นะครับนี่ก็คือประโยชน์ของความถี่สะสมนะครับให้ข้อมูลที่ทำให้เราอาจจะดูว่า เฮ้ยถ้าเกิดสมมติคุณครูบอกว่าต้องได้คะแนนสามสิบขึ้นไปนะ เอ่อมากกว่าสามสิบถึงจะเรียกว่าผ่านการสอบครั้งนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบได้เลยว่า เอ่อมีนักเรียนที่ตกสอบตกครั้งนี้เนี่ยสิบห้าคนนะครับพอได้คะแนนตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิบคือไม่เกินสามสิบถูกไหมครับอ่ะอันนี้ก็เป็น เป็นคำนิยามของจุดกึ่งกลางชั้นและก็ความถี่สะสมนะครับแล้วก็ประโยชน์การใช้ประโยชน์ของมันครับ เอาละครับอีกคุณสมบัติหนึ่งที่ใช้บ่อยมากนะครับแล้วก็ออกข้อสอบบ่อยด้วยนะครับแล้วใช้ในบทต่อๆไปเนี่ยก็คือความกว้างนะครับความกว้างของชั้นนั่นเองความกว้าง ของอันตรภาคชั้นนะครับ นะครับความกว้างของอันตรภาคชั้นเนี่ยก็ นิยามง่ายๆเลยคือ เอา ขอบ บนนะครับลบขอบล่างอันนี้แค่ต้องระวังนิดนึงไม่ได้เอาขีดนะครับจำกัดบนลบด้วยขีดจำกัดล่างนะครับ อันนี้ไม่ต้องหารนะครับเพราะว่าเราต้องการหาความกว้างไม่ต้องการหาค่าเฉลี่ยนะครับเพราะฉะนั้นยกตัวอย่างนะครับ ชั้นแรกเนี่ย หนึ่งถึงสิบเรารู้แล้วว่า ขอบเอ่อขอบบนของมันเนี่ยก็คือเพิ่มขึ้นมาอีกจุดห้าถูกไหมก็คือเป็น สิบ จุดห้า ขอบล่างเนี่ยอันนี้จะงงนิดนึงเพราะว่ามันเป็นชั้นแรกนะครับส่วนใหญ่เวลาคำนวณในกรณีอย่างนี้เนี่ย ในกรณีที่ตัวเลข ขีดล่างขีดบนขีดล่างขีดบนเนี่ยมันห่างกันทีละหนึ่งเขาก็จะใช้วิธีคิดมองเดียวกันสมมุติว่าชั้นก่อนหน้านี้มันจบที่เลขที่ต่ำกว่ามันอยู่หนึ่งพอดีก็คือสมมุติแล้วกันว่าชั้นก่อนหน้ามันซึ่งจริงๆเราไม่มีอยู่จริงนะครับ มันจบที่ตัวเลขขีดบนเนี่ยขีดจำกัดบนคือเลขศูนย์เพราะฉะนั้นขอบล่างในกรณีนี้เนี่ยก็จะลดลงไป ศูนย์จุดห้า เหมือนกันเพื่อให้มันมีความเป็นแบบแผนเดียวกันกับชั้นอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นขอบล่าง ของชั้นนี้ก็คือ ศูนย์จุดห้า นั่นเองนะครับ ในตัวอย่างนี้เอาขอบบน สิบจุดห้า ลบด้วยขอบล่าง ศูนย์จุดห้า ก็เท่ากับ สิบ นั่นเอง นะครับก็เท่ากับ สิบ วิธีปกติวิธีคิดง่ายๆสำหรับตารางทั่วๆไปอย่างนี้นะครับที่แต่ละชั้นเนี่ยมันเรียงต่อกันนะครับไม่มีช่องว่าง เราก็จะเอา ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะมานั่งคิด ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า อย่างนี้ก็ได้นะครับก็คือเอา เอาเลขขีดบนนะครับ ขีดจำกัดบน ลบขีด จำกัดล่าง แล้วก็บวกหนึ่ง แค่นั้นเองทำได้เหมือนกันนะครับมี มันสุดท้ายมันก็เป็นตัวเลขเดียวกันก็คือยกตัวอย่างเช่นสิบลบหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งมันก็ได้สิบนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีหลายคนอาจจะคิดอย่างนี้แล้วง่ายกว่าเพราะว่ามันเอาตัวเลขที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ยมาลบกันแล้วก็บวกแค่หนึ่งนะมันง่ายนะครับอย่างชั้นนี้เนี่ยก็เหมือนกันสามสิบลบยี่สิบเอ็ดได้เก้าบวกหนึ่งก็ได้สิบชั้นนี้ก็กว้างสิบเหมือนกันนะครับโดยเดี๋ยว ใน ในตารางนี้เนี่ยนักเรียนจะเห็นได้ว่าทุกชั้นเนี่ยมันมีความกว้างเท่าๆกันถ้าเกิดเราเอาเลขตัวมากเนี่ยลบด้วยเลขตัวน้อยได้เก้าบวกหนึ่งก็เป็นสิบเพราะฉะนั้นทุกชั้นในตารางนี้เนี่ยกว้างสิบเท่ากันแต่ในความเป็นจริงแล้วไม่จำเป็นนะครับที่ตารางแจกแจงความถี่เนี่ยจะต้องมีอันตรภาคชั้นทุกชั้นมีความกว้างเท่ากันนะครับเดี๋ยวในบทถัดไปเราจะได้เห็นตัวอย่างนะครับของตารางแจกแจงความถี่ที่แต่ละชั้นอันมีความกว้างไม่เท่ากันด้วยสาเหตุนะครับแล้วแต่วิธีนำไปใช้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราเอาความรู้ที่เราได้เรียนก่อนหน้านี้ไปนะครับทั้งหมดนะครับเรื่องขององค์ประกอบต่างๆของตารางแจกแจงความถี่มาดูในตัวอย่างนี้นะครับว่าเราจะคำนวณค่าของมันออกมาได้ยังไงบ้างนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นตารางแจกแจงความถี่แต่ตัดมานะครับ ไม่ได้เอาความถี่มาด้วย เพราะว่าเราเรายังไม่จำเป็นต้องใช้ ในตัวอย่างนี้นะครับ เราดูเฉพาะ ตัวช่วงนะครับ ช่วงคะแนน ของแต่ละชั้น เราบอกได้ไหมว่าขีดจำกัดล่างกับขีดจำกัดบนมันคืออะไรบ้าง อ้าว ขีดจำกัดล่างขีดจำกัดบนก็คือตัวเลขน้อยสุดกับตัวเลขมากสุดของแต่ละชั้นแค่นั้นเองนะครับ ขีดจำกัดล่างก็คือ หนึ่ง สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด นะครับ ขีดจำกัดบนก็ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ อันนี้ง่ายนะครับ สำคัญกว่าใช้บ่อยกว่านะครับ ขอบล่างกับขอบบน อย่าลืม ถ้าคิดง่ายๆ เราเห็นแล้วว่าตัวเลขเนี่ยมันต่อกันนะ จาก สิบ เป็น สิบเอ็ด จาก ยี่สิบ เป็น ยี่สิบเอ็ด สามสิบ เป็น สามสิบเอ็ด ก็คือเพิ่มขึ้นไปกับลดลงไปอย่างละครึ่งนะครับ อย่างละครึ่ง ครึ่ง เอ่อ หน่วย ครึ่งคะแนนนะครับ เพราะฉะนั้นขอบล่าง ศูนย์จุดห้า ขอบบน สิบจุดห้า นะครับ อันนี้ ขอบล่าง สิบจุดห้า ขอบบน ยี่สิบจุดห้า สังเกตนะครับ ขอบบนของชั้นก่อนหน้านี้กับขอบล่างของชั้นถัดมาเนี่ย มันจะเท่ากัน มันจะแตะกันพอดีนะครับ ต่อมา ยี่สิบจุดห้า สามสิบจุดห้า นะครับ สามสิบจุดห้า สี่สิบจุดห้า สี่สิบจุดห้า ห้าสิบ จุดห้า อันนี้ก็เช่นเดียวกันกับการทำขอบล่างของชั้นแรกนะครับ เราจะ คิดไปนะครับ ให้มันเท่าๆกันว่าชั้นต่อไปเนี่ยมันก็คงเริ่มที่ ห้าสิบเอ็ด เหมือนกันนะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่มีข้อมูลอยู่ เพราะฉะนั้นจริงๆเราก็เขียนไปเพื่อให้ เพื่อให้ทุกชั้นเนี่ยมันมีความสม่ำเสมอกันเท่านั้นเองนะครับ จุดกึ่งกลางชั้น อ้าว เอาขีดล่างขีดบนบวกกันหารสอง นะครับ จุดกึ่งกลางชั้นก็คืออันนี้คิดให้ดูนิดนึง สิบ บวกหนึ่งส่วนสอง ก็คือ ห้าจุดห้า ชั้นต่อมา ยี่สิบ บวก สิบเอ็ด ส่วนสอง ได้เท่าไหร่ สามสิบเอ็ด ส่วนสอง สามสิบเอ็ด ส่วนสอง ได้เท่าไหร่ครับ สิบห้าจุดห้า นะครับ ต่อมาก็คล้ายๆกัน ยี่สิบห้าจุดห้า ยี่ อ่า อันนี้ไม่ใช่ ยี่สิบ ละ สามสิบห้าจุดห้า สุดท้าย สี่สิบห้า จุดห้า นะครับ สุดท้าย คอลัมน์สุดท้าย ความกว้างของอันตรภาคชั้นนะครับ ความกว้างทำยังไง อย่าลืมต้องเอาขอบบนลบด้วยขอบล่างนะครับ อันนี้ลบกันแล้วได้ สิบ พอดี นะครับ หรือถ้าใคร ไม่อยากไม่ได้คิดขอบบนกับขอบล่างไว้ก่อนนะครับ เราจะเอาเลข ยี่สิบ ลบด้วย สิบเอ็ด ก็ได้ แล้วบวก หนึ่ง เข้าไปนะครับ ก็จะได้ สิบ เหมือนกัน ทุกชั้น ตะกี้เราบอกเห็นไปก่อนหน้านี้แล้วว่า ตารางนี้นะครับมีความกว้างอันตรภาคชั้นเท่ากันทุกชั้นนะครับ ซึ่งเราจะสังเกตเห็นอีกอย่างหนึ่งด้วย ถ้าใครสังเกตดีๆ ว่า จุดกึ่งกลางชั้นของแต่ละชั้นเนี่ยมันก็จะห่างกัน เท่ากับความกว้างของอันตรภาคชั้นนั่นเองก็คือห่างกันทีละสิบนะจาก ยี่สิบห้าจุดห้า เพิ่มไป สิบ ก็เป็น สามสิบห้าจุดห้า นะครับซึ่งก็คือความกว้างของชั้นนั่นเอง นะครับแค่นี้เองครับ เอาละครับเรามาดูโจทย์ตัวอย่างกันบ้างนะครับ ครูของโนบิตะเอะใจว่าคะแนนสอบของโนบิตะได้เยอะผิดปกตินะครับ จึงตรวจข้อสอบใหม่ พบว่าตรวจผิดดังนี้ นะครับ หนึ่ง คะแนนของโนบิตะ เดิมตรวจได้ ห้า คะแนน แต่จริงๆแล้วได้ สาม คะแนน นะครับเดคิซึงิ เดิมตรวจได้ สี่สิบหก แต่จริงๆเราได้ ห้าสิบ นะครับคะแนนของซูนิโอเดิมตรวจได้ ยี่สิบเก้า แต่จริงๆได้ สามสิบสอง นะครับ เอาละอันนี้เป็นตารางแจกแจงความถี่อันเดิมนะครับ อันนี้นี่ อันเดิมที่เราเห็นมาในบทเรียนนะครับ เขาให้เราสร้างตารางแจกแจงความถี่ใหม่ ลองมาดูกัน คนที่คะแนนเปลี่ยนมี สาม คน คนแรก จาก ห้า ไปเป็น สาม ถูกไหมครับ ห้า ไปเป็น สาม ห้า อยู่ในช่วงไหน ห้า ก็อยู่ในช่วงอันตรภาคชั้นแรก นะครับ สาม ก็อยู่ในอันตรภาคชั้นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ความถี่ ของอันตรภาคชั้นนี้ก็ยังเป็นเท่าเดิมอยู่ครับ คือคนคนนี้เนี่ยเคลื่อนที่ข้อมูลอยู่ภายในชั้นเดียวกัน แต่เนื่องจากว่า ตารางแจกแจงความถี่เนี่ยมันไม่ได้ลงลึกละเอียดเข้าไปถึงว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่นะครับในแต่ละชั้น เพราะฉะนั้น ความถี่ ในชั้นแรกก็ยังเป็น สี่ เหมือนเดิมนะครับ ชั้นต่อมา สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ไม่มีใครมีคะแนนเปลี่ยนในชั้นนี้เนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เขียนเหมือนเดิมได้นะครับ ต่อมา ซูนิโอจาก ยี่สิบเก้า เป็น สามสิบสอง นะครับ เกิดอะไรขึ้น ยี่สิบเก้า เนี่ยมันเคยอยู่ชั้นนี้เนาะ นะครับ ชั้นที่ สาม แต่ สามสิบสอง เนี่ยมันอยู่ชั้นถัดไปนี่ชั้นนี้ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ แสดงว่าอะไร แสดงว่าจำนวนคนที่อยู่ในชั้น สามสิบเอ็ด เอ่อ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ เนี่ยต้องลดลงไป หนึ่ง คนถูกไหม เพราะว่าคนคนนั้นเนี่ยซูนิโอเนี่ยเลื่อนขึ้นไปอยู่ชั้นถัดไปนะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็น ห้า เพราะฉะนั้นคราวนี้ ชั้นถัดมาเนี่ยมันควรจะต้องเพิ่มขึ้น หนึ่ง ถูกไหมเนี่ยต้องบวกอีก หนึ่ง จาก สาม เป็น สี่ ถูกไหมอ่ะเราจะเขียน สี่ ลงไปเลยก็ได้นะครับ สมมติเขียน สี่ ลงไปก่อนนะครับ แต่คราวนี้ ข้อมูลสุดท้ายเขาบอกว่าเดคิซึงิเนี่ยซึ่งได้คะแนน สี่สิบหก คะแนน นะครับ แต่จริงๆแล้วได้ ห้าสิบ อันนี้เกี่ยวข้องอะไรกับเราไหม ลองดู สี่สิบหก คะแนน ก็คือ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ ถูกไหม ห้าสิบ ก็ยังอยู่ในช่วงเดียวกัน เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ความถี่ในชั้นสุดท้ายเนี่ยก็ยังเป็น สอง เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตารางแจกแจงความถี่ใหม่ที่ได้นะครับ ทุกอย่างก็เป็นตัวเลขตามนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าไม่ยากเลยนะครับ ดูให้ดีว่า ตัวข้อมูลที่เปลี่ยนเนี่ยมันอยู่ชั้นไหน แล้วมันเปลี่ยนชั้นหรือเปล่า ถ้ามันอยู่ชั้นเดิม ความถี่ของชั้นนั้นๆ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีการกระโดดข้ามไปชั้นก่อนหน้ามันหรือชั้นหลังมันนะครับ เราก็จะต้องอัปเดตโดย ชั้นที่ข้อมูลหายไปเนี่ยก็ลบลงหนึ่งนะครับ ชั้นที่มีข้อมูลใหม่เข้าไปเพิ่มก็บวกขึ้นหนึ่งเท่านั้นเองครับ